ผมจะมาสุ่มชุดนี้มันราคาเพียงแค่ สิบห้า ยู ซี เท่านั้น ต่อกล่องนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะเสียเป็นล้าน ถ้าผมโชคร้ายจริงๆ อย่างน้อยวันนี้ผมก็จะมี limit กับตัวเองนะฮะ ก็ไม่เอาเยอะมากมายหรอก ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แบบนี้ยังไงล่ะ โอเครายวันล้วนๆเลย อุ้ย อ๋อกราฟฟิตี้นึกว่าไก่ มันเป็นชุด สิบห้า ยู ซี ซึ่งมีแนวโน้มที่จะกลับเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับไอชุดพวกนี้ แต่ถามว่ามันเกรียนไหมมันก็ดูเกรียนแหละ มันก็เหมือนแบบแมงสาบที่น่ารักดี จริงๆมันก็คือไดโนเสาร์อะนะ มันน่ารักดีนะ โดยเฉพาะหมวกมัน ดูโง่มากเลย อย่างชอบเลย ผมนี่ชอบชอบ อะไรแบบเนี้ย และแถมมันราคาไม่แรงด้วย ถ้าหากออกไว ใช่ ถ้าหากออกไว ถ้าออกไม่ไหวก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว้าว เรื่อยๆ ยังไม่จบ อีกสักรอบหนึ่งไม่งั้นผมจะไปทีละยี่สิบแหละ อืม เพื่อนๆอย่าติดตามกับอะไรแบบนี้นะ เห็นว่ามัน สิบห้า ยู ซี ก็จริง แต่มันต่อกล่อง สามสิบกล่องแล้วนะ สามสิบกล่องแล้วนะ อืม ต้องอย่างนี้สิ โอเค รอบนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรออกเลย ไม่สุ่มแล้วจริงๆนะ โอเค <sighs> ชีวิตเนาะชีวิต
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอี
และใช่ครับที่ผมรีวิวไปนั้นอาจจะยังไม่พอสำหรับเพื่อนๆ ผมก็เลยมาทดลองให้ดูกันในเกมนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนั่นเอง บอกเลยว่าสุดมาก ว้าว อันนี้กะอากาศนะครับ คือมันไม่ใช่เล่นๆนะ มันสวยจริง ดูดิ สมมติมันอยู่ในห้องแล้วกัน อ่า สมมติมันอยู่ในห้อง ปาเข้าห้อง กลึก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 ปาลึกไปป่ะวะ ได้อยู่แหละ นี่ดู ว้าว สวยจริง โอเค เรามาทดลองกับคนกันดีกว่านะครับ โอ้ my god ดูสิ ว้าว มันสวยนะ มันสวยมาก กล่องก็สวย ดีจริงๆเลย แน่นอนครับ ก็ต้องลองกับมาลอตอฟด้วยให้เห็นนะครับว่า เออ ตอนตายกับมาลอตอฟมันเท่ขนาดไหน ปัง อือหือ อลังจริงๆ สวยจริงๆ นี่ขนาดไกลๆก็ยังสวย อลัง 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 เท่ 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 ต้องจัดแล้วไหมอะเพื่อนๆ <laughs> มายั่วกันแบบซึ่งๆหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ยพี่ถ้าเกิดผมอยากได้แบบเมื่อกี้อ่ะผมจะต้องอัพปืนด้วยไหมใช่ครับ เพื่อนๆอัพปืนกระบอกนี้ไปถึงเวลไหนมันก็มีเอฟเฟกต์ตามนั้นเลยนะ สมมติเลเวลสองก็จะมีพวกควันอย่างนี้แล้วก็ตัวระเบิดเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับและเมื่อเพื่อนๆมาถึงเวลสามก็จะได้ kill feed แบบนี้ด้วยนะครับทองอารามเลยให้เห็นเลยนะครับว่าในห้องนั้นที่กำลังยิงกันอยู่นั้นมีคนที่อัปเกรดตัวระเบิดด้วย และถ้าเกิดเพื่อนไปถึงเลเวลเจ็ดก็จะได้ตัวกล่องนะครับและเลเวลแปดก็คือตัวมังกรทอง แบบอารามอารามเลย และเผื่อมีอีกคำถามหนึ่งว่าไอ้พี่อะไรอย่างนี้ผมจะต้องใส่ skin นั้นไหมไม่จำเป็นนะครับสำหรับตัวปืนนะ แต่สำหรับตัวระเบิดจำเป็นนะครับ จะต้องใส่ skin ระเบิดนั้นๆ ถึงจะมีเอฟเฟกต์แต่ตัวปืนไม่จำเป็นจะต้องใส่ขอแค่เราอัปเกรดมันก็เหมือนกับอัปเกรดตัวระเบิดไปในตัวด้วยนั่นเอง